ครับ หนูนิดไม่อยากเข้านอน คนนี้หนูนิดนางง่วงไหม
นางง่วง
นางง่วงมากเลย
เปิดหน้าต่อไป
คนนี้คนเขียนเขาชื่อว่าอะไรลำพูแสงลบ
ไปเร็ว
โอ้ยหนูนิดหาวเลยเนี่ย หนูนิดไม่อยากเข้านอน
ต่อไป
หนูนิดต้องเข้านอนแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าทำไมคะ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ แสดงว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
อาทิตย์
วันอาทิตย์ คุณแม่บอกให้หนูนิดรีบเข้านอน จะได้ตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า หนูนิดกำลังดูการ์ตูนสนุกอยู่ จึงบอกว่าขอดูต่ออีกหน่อยนะคะ นอนได้แล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นสาย คุณแม่ตอบ หนูยังไม่ง่วงนี่นา หนูนิดแอบบ่น แล้วเดินเข้าห้อง หนูนิดทำไมคะ โกรธไหมคะเนี่ย ปากเขาคว่ำเลย
กด
โกรธมากเลยใช่ไหม เพราะว่าอะไรอยากดูการ์ตูนต่อใช่ไหมคะ อ้าว นี่คุณแม่ใจดีมากเลย คุณแม่กำลังทำอะไรคะ
เล่านิทาน
เล่านิทาน คุณแม่อ่านนิทานให้ฟังจนจบแล้วหนูนิดก็หลับตา แต่พอคุณแม่เดินออกคล้อยหลังออกจากห้อง หนูนิดก็ลุกขึ้นแล้วเอาบ้านตุ๊กตาออกมาเล่นอยู่จนดึก ถูกหรือเปล่าเนี่ย
ผิดกฎ
ทำไมล่ะ ผิดกฎใช่ไหม เพราะว่าอะไรอ่านหนังสือเสร็จแล้วต้องทำไมคะ
ต้องนอน
ต้องนอนนะ หนูนิดแอบหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แอบ
ใช่ไหม หนูนิด
ไม่ให้แม่รู้
ไม่ให้แม่รู้เหรอ
ใช่เขาไม่ให้แม่รู้
โอ้โห แล้วทำไมคะเนี่ย พออะไรคะ
ตื่น
หนูนิดหลับแล้วทำไมคะ เช้าวันรุ่งขึ้นมาแล้ว ตื่นเร็วลูก สายแล้ว คุณแม่ปลุกอยู่นานจนกว่าหนูนิดจะตื่น หนูนิดลุกขึ้นเดินงัวเงียไปอาบน้ำแต่งตัว เช้าวันจันทร์เด็กๆมาโรงเรียนอย่างร่าเริงแจ่มใส แต่หนูนิดเดินสลึมสลือสลึมสลือเป็นยังไงคะ
แปลว่าง่วง
ง่วงใช่ไหม แบบหนูนิดเลยใช่ไหม หาววอดวอด
เอา 2 นาทีแล้ว2นาทีแล้ว
เหรอ จนน้ำตาไหลเลย หาวจนน้ำตาไหลเลย เราต้องอ่านกี่นาทีเนี่ย
ต้องอย่าถึง20นาทีก็แล้วกัน
โอเคได้รีบอ่านเลยนะ คุณครูกำลังสอนวิชาอะไรคะเนี่ย
คณิตศาสตร์
เรารู้ได้ยังไง
ก็เพราะมันมี
มีเลข
เครื่องหมายบวก
อ๋อ มีเครื่องหมายบวก อันนี้คืออะไร
นก
ไก่ ไก่หรือนก
นก
อ๋อ นกก็ได้ อ่ะ นกก็นก นก2ตัวบวกนก3ตัวเป็น 5ตัว
ได้ 5
เก่งมาก เช้านี้คุณครูสอนบวกเลขและถามว่า มีนกเกาะต้นไม้2ตัว แล้วบินมาอีก3ตัว รวมมีนกทั้งหมดกี่ตัวคะ
5ตัว
เด็กทุกคนตอบได้ใช่ไหม เด็กๆยกมือแย่งกันตอบใหญ่เลย มีหนูนิดคนเดียวเลยที่นั่งเฉยๆหลับตาพลิ้มอย่างมีความสุข หนูนิดทำไมคะ หนูนิดเขาทำไมคะ
นอนหลับ
นอนหลับมาก แย่แล้ว คุณครูก็เลยมาทำไมมาปลุกใช่ไหมเนี่ย คุณครูบอกหนูนิดหนูนิดหนูนิดฝันด้วยอ่ะเนี่ยหนูนิดฝันเลยอ่ะ
เฮ้ย
คุณครูเห็นหนูนิดหลับจึงเข้ามาถามใกล้ๆมีนกกี่ตัวคะหนูนิด หนูนิดกำลังฝันดีว่าคุณพ่อซื้อตุ๊กตาหมีตัวใหม่มาให้พอได้ยินเสียงคุณครูก็สะดุ้งตื่นและตอบเสียงดังว่ามีตุ๊กตาหมี2ตัวค่ะตอบตรงคำถามไหมเนี่ย ไม่เลย พอพูดจบเพื่อนๆก็เลยพากันหัวเราะลั่นเลยอ่ะจนหนูนิดอายเลยอ่ะ
แล้วก็ล้อหนูนิด
หรอมันไม่เขาไม่ได้ล้อนะคะเขาแค่หัวเราะเฉยๆเพราะว่าอะไร
ต่อไปหน้าต่อไป
อ่ะโอเคโอเคไปนะต่อไปละชั่วโมงต่อไปเป็นวิชาศิลปะคุณครูพาเด็กเดินไปใกล้สวนสัตว์ใกล้ๆโรงเรียนดีจังเลยนะมีสวนสัตว์อยู่ใกล้ๆโรงเรียนด้วยนะ แล้วก็ให้เด็กๆเดินดูและวาดสัตว์ที่ตัวเองชอบคนละ1ตัว โอโซนชอบตัวอะไรเนี่ย วาดได้ไหม วาดตัวสัตว์ได้ไหมครับ
หนูชอบ ช้าง
อ๋อชอบช้างนะหนูวาดช้างนะ อ้าวนี่มีใครบ้างเนี่ยมีน้องหนาวมีตุ้ยนุ้ยหนูนิดหนูหนูนิดอยู่นี่
นี่ไงคิดว่าไม่มี
คิดว่าไม่มีหนูนิดซะแล้วแต่หนูนิดอยู่ตรงนี
รีบ้อ่านแล้วมัน4 นาทีแล้ว
โอ้ยไวจังเลยอ่ะ
มันไวอ่ะ
เด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วคุณครูเรียกให้มารวมกันเพื่อเตรียมตัวกลับโรงเรียนหนูนิด ไปวาดรูปอยู่ตรงไหนนะเพื่อนๆช่วยกันมองหาหน่อยสิ
สวนสัตว์
นั่นไงหนูนิด ลูกนัดตะโกนเสียงดังแล้วเดินไปหาหนูนิดโอ้โหหนูนิดคิดว่าวาดรูปหมีแพนด้าขอบตาดำเหมือนหนูนิดเลยลูกนัดพูดแล้วก็หัวเราะลั่นเลย
เห็นไหมไปรอเพื่อน
อ้าว
รอเพื่อน
ล้อเพื่อนเลย เพราะว่าหนูนิดไม่ยอมนอนไงตาดำเลย เพื่อนๆได้ยินเลยเข้ามาดูจริงด้วยหนูนิดขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้าเลยหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าเพื่อนๆล้อหนูนิดแล้วพากันหัวเราะเสียงดังสนุกสนาน
นิสัยไม่ดี
ตอนพักเที่ยงหนูนิดยังคงนั่งง่วงนอนไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนๆเพราะกลัวจะโดนล้ออีกคุณครูจึงมาคุยด้วยเมื่อคืนไปทำอะไรมาคะหนูนิดวันนี้ถึงง่วงนอนทั้งวันเลย หนูดูการ์ตูนแล้วก็เล่นตุ๊กตาจนดึกเลยค่ะหนูนิดตอบเสียงอ่อยๆคุณครูจึงสอนว่าเด็กๆต้องเข้านอนพักผ่อนให้เพียงพอตื่นเช้าจะมาจะสมอง ต้องตื่นเช้ามาจะสดชื่นสมองปลอดโปร่ง
อย่าผิดเลยนะ
เดี๋ยวผิดนะ เวลาเรียนก็ไม่ง่วงและจำสิ่งที่คุณครูสอนได้ดีต่อไปอย่านอนดึกอีกนะคะนอกจากจะเรียนไม่รู้เรื่องแล้วยังทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงด้วย หนูติ๊กตอบว่าค่ะคุณครูต่อไปหนูจะไม่นอนดึกอีกแล้วค่ะเพราะหนูไม่อยากมีขอบตาดำเหมือนแพนด้าค่ะ
หน้าต่อไป มันเร็วและมัน6 นาทีแล้ว
โอเคหนูนิดบอกว่าหนูนิดเขาก็รับคำใช่ไหมนิดเขาก็บอกว่าเขาจะไม่นอนดึกอีกแล้วนะคะอ้าวคนนี้ใคร
อันนี้ให้จับคู่
อ๋อให้จับคู่เหรอลูกเมื่อกี้ลูกนัดเขาไปวาดรูปอะไรดูยัง
ให้จับคู่
ต้องกลับไปดูหน้านู้นนะ อันนี้คือต้องเล่นเกม
อ่านอ่านอ่านข้างล่างอ่านอ่านข้างล่าง
อ่ะ อ่านข้างล่างด้วยเหรอ
ใช่
ตอนกลับจากสวนสัตว์เด็กๆรีบไปพักทานรับประทานอาหารเลยรีบส่งภาพวาดสัตว์และลืมเขียนชื่อของตัวเองด้านหลังภาพเพื่อนๆช่วยคุณครูจับคู่หน่อยค่ะว่า
ไม่ต้องจับคู่แล้ว
ภาพไหนเป็นของใครบ้างเอ่ยและหนูรู้ไหมอ่ะหนูต้องกลับไปดู
หนูนิดตับเป็นรูปแพนด้าแน่นอน
ถูกต้องหนูนิดเป็นรูปแพนด้าแน่นอน
ต่อไปหน้าต่อไปเลยไม่ต้องจับคู่แล้วเดี๋ยวเสียเวลา
อ๋อไม่จับคู่ เดี๋ยวเสียเวลาโอเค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 เพื่อนๆทราบไหมคะว่าการนอนหลับอย่างเพียงพอช่วยให้เราตัวสูงและเรียนเก่งขณะที่หลับสนิทต่อมใต้สมองจะหลั่งฮอร์โมนชื่อโกรทฮอร์โมน
อ่านให้หมดอ่านให้หมด
ออกมาทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้ร่างกายของเด็กเติบโตสูงขึ้นแต่ถ้าเรานอนดึกเพราะมัวแต่ดูโทรทัศน์เล่นเกมหรือเล่นจนเพลินร่างกายของเราจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาน้อยทำให้ตัวเราเตี้ยไม่สูงเท่าที่ควรและความง่วงทำให้ความสามารถในการเรียนรู้ความจำความเข้าใจลดน้อยลงทำให้การเรียนตกต่ำอีกทั้งยังทำให้หงุดหงิดก้าวร้าวอารมณ์รุนแรง รวมถึงทำให้ภูมิต้านทานร่างกายต่ำเจ็บป่วยง่ายอีกด้วยทราบแบบนี้แล้วต้องเข้านอนหลับให้เราต้องนอนหลับให้เพียงพอนะคะอย่างน้อยวันละ 10-12 ชั่วโมงค่ะ อันนี้มีเฉลยนะคะว่าใครจับคู่อะไรนะคะอยู่ตรงนี้ จบ